ยังไม่ได้ทิ้งนะครับสำหรับซีรีส์สายฟรี x Ac Milan ของเราคุณผู้ชมครับแค่แบบว่านานๆทีคลิปถึงจะมาครับผมปัจจุบันเนี่ย อี พี ที่ 27 เข้าไปแล้วคุณผู้ชมน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่า อี พี เนี่ยเยอะที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีครับรวมไปถึงน่าจะมากกว่าสายเติมตังค์แน่นอนครับผมนะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราขาดอยู่ตัวหลักๆเนี่ยสามตำแหน่งด้วยกันครับและแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเบิ่มๆทั้งนั้นครับมูลค่าทีมปัจจุบันของเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเบ็ดเสร็จครบจบตรงนี้น่าจะจบที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านและ สาม ตัวนั้นได้แก่นี่เลยครับผมนะอันดับแรกก็คือโรนัลดินโญ่ครับปัจจุบันเนี่ยราคา สิบแปด ล้านล้านโอ้โหสายฟรีเก็บ สิบแปด ล้านล้านเนี่ยเก็บยังไงก่อนคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัวเปาโรมัลดินี่ครับผมนะรวมไปถึงเดซายี่ด้วยครับล่าสุดเหมือนราคานักเตะมันมีการพุ่งขึ้นเยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดซายี่จากที่ผมดูคลิปที่แล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า ล้านล่าสุดเนี่ยมีพุ่งไปถึง เจ็ดจุดห้า ล้านล้านแล้วด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับสามตัวที่เราจะต้องเสริมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย เอส ซี พี ของเราเหลือประมาณนี้ครับผมนะเรียกได้ว่าลืมตาอ้าปากได้เพราะว่ามีการแข่งขันคุณผู้ชมคือมันมีการแข่งขันล่าสุดชิงแชมป์โลกครับแจก เอส ซี พี เนี่ยทุกวันนะครับรวมไปถึงไอ้พวกพาร์ทฟรีต่างๆที่มีการเอาเข้ามาในเกมครับทำให้เรายังสามารถอยู่รอดได้คุณผู้ชมแต่ล่าสุดเนี่ย เอส ซี พี ของผมหมดแต่ผมยังไม่ได้รับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมารับตอนที่ผมขายนักเตะแล้วกันครับจะได้แบบว่าไม่ต้องเปิดใช้งานฟุ่มเฟือยครับหลักๆเหลือประมาณนี้ครับผมนะถ้าเกิดว่าตีกลมๆสองวันก็สอง สี่ หก แปด สิบ วันด้วยกันครับแล้วก็คลิปนี้จะไม่มีการหมุนไอ้ตัวกงล้อเขียวๆนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีการหมุนตลอดนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก่อนแข่งเนี่ยมันต้องหา เอส ซี พี เว้ยคุณผู้ชมคือมันไม่มี เอส ซี พี เลยอะไรเงี้ยคือที่ผ่านมาเรียกได้ว่าทรหดอดทนมากๆนะครับบางวันเนี่ย on แบบไม่มี เอส ซี พี ก็มีเข้ามาทำ quest เล่นเจ็ดเกมแล้วก็ออกไป on ไอ ดี อื่นอะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่าทรหดพอสมควรนะสำหรับสายฟรีของเรานะครับอ่ะแต่น่าจะเป็น ไอ ดี ที่แบบว่า เอส ซี พี น้อยที่สุดละนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าได้เดชะบุญกับการแข่งขันคุณผู้ชมนะครับทำให้เราได้ลืมตาอ้าปากได้นะคุณผู้ชมฮะอ่ะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับลอตเตอรี่ครับแต่ผมบอกเลยว่าเงินเยอะมากครับผมนะตั้งแต่มีการอัพกิจกรรมมาใหม่ครับผมนะมันแจกรายวันนะวันละหมื่นคุณผู้ชมครับรวมไปถึงไอ้พวก quest รายสัปดาห์นี่ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิด บี พี ให้คุณผู้ชมดูครับเริ่มต้นเรามี สองจุดหก ล้านล้านนะครับแล้วก็ไอ้พวกสายฟรีเนี่ยอาจจะต้องมาแบบว่าเดือนหนึ่งสองคลิปละจากปกติเนี่ยผมอาจจะให้เดือนละคลิปอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดไอ้ตัว privilege ที่มันเช็คการเติมตังค์คุณผู้ชมครับมันมีการปรับจาก สามสี่ เดือนเนี่ยกลายมาเป็น หนึ่ง เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแฟร์ครับผมนะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่า ไอ ดี เนี้ยเรา clean นะครับไม่มีการเติมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีนี่ฮะสายฟรีอ่ะหนึ่งเดือนสองคลิปหนึ่งเดือนสองคลิปสลับกันลงแล้วกันนะครับอ่ะตังขึ้นไป สามจุดสอง สามจุดสาม ล้านล้านคุณผู้ชมเป้าหมายของเราถ้าจะเสริมสักหนึ่งตัวเนี่ยประมาณหกล้านล้านแต่ผมคิดว่าได้นะครับยังไงก็ถึงครับเพราะตังเยอะมาก สี่จุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ เกมถือว่าแจกค่อนข้างเยอะครับผมนะไอ้พวกพาร์ทฟรีก็ให้มาตั้งหลายแสนคุณผู้ชมนะแต่ละกิจอะนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านฮะ เบ็ดเสร็จเรามีแล้วเนี่ยตอนนี้ ห้าจุดหนึ่ง ล้านเก็บอีกสักหนึ่งล้านได้เสริมครับสำหรับคลิปนี้ส่วนการนักเตะเนี่ยจะมีอยู่ แปดสิบแปด ใบการนักเตะมันจะน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีกิจกรรมตรงนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะมันจะมีกิจกรรมสายฟรีที่ผมมีการรับออนอยู่นะคุณผู้ชมอ่าล่าสุดพาร์ทมาใหม่แล้วด้วยนะฮะ อันนี้คือพาร์ทประจำเดือนใหม่แต่เราไม่ได้เติมเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันครับจะมีพาร์ทไทเบสอ่ะหลักๆจะมีตรงนี้ครับเดี๋ยวเนี่ยเลเวลสักประมาณ สามพันสี่ร้อย แต้มเนี่ยก็จะได้อีก หกแสนห้าหมื่น คือมันแจกตังค์เยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้พวกพาร์ทฟรีน่าจะเอาออกไปแล้วเพราะว่าล่าสุดมีการอัปเดตใหม่ครับแต่กิจกรรมที่ผมจะให้ดูคือตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือภารกิจรายวันผมเหลือเล่นแรงนะเพราะฉะนั้นก็ได้อยู่ครับจะได้หลักๆเนี่ยทุกวันวันละหมื่น นะครับ Star Point หนึ่งพัน แล้วก็ไอ้ตัว ที ซี เนี่ย ห้าพัน แต้ม คืออันนี้คือแจกรายวันส่วนรายสัปดาห์เนี่ยประมาณนี้นะครับก็จะให้รายสัปดาห์เนี่ยให้มา สามหมื่น นะครับไอ้ตัว Star Point หนึ่งหมื่น รวมไปถึงไอ้การ์ดเนี่ยลุ้นบวกห้าด้วยซึ่งผมเหลือแค่สกัดครั้งหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเล่นน่าจะได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับผมนะล่าสุดพาร์ทไทยเข้ามาใช่ไหมครับมีการเก็บสะสมโทเค็นเพื่อจะมาแลกแพ็คนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นการ์ดบวกแปดกันแล้วก็จะมีการันตีบวกห้าครับรวมไปถึงตังตรงนี้อีก หกแสน คุณผู้ชมฮะเห็นไหมคุณผู้ชมสายฟรีแม่งบอกว่าอยู่รอดได้สบายๆละล่าสุดผมมีการทำฟูลทีมชาติไทยใครยังไม่ดูเนี่ยกลับไปดูได้คุณผู้ชมผมเริ่มปั้นไอดีใหม่เนี่ยห้าวันมีตังสามล้านล้าน ห้าวันนะเว้ยคุณผู้ชม นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้หาตังค์ง่ายมากครับสำหรับสายฟรีคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวซื้อมาครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันครับสำหรับแพ็คโกครับเป็นแพ็คประจำเดือน September ครับในแพ็คก็จะมีประมาณนี้ครับผมมีการ์ดลุ้นบวกแปดครับมีไอ้ตัวการันตีบวกห้าแล้วก็เงินครับรวมไปถึงไอ้พวกกันแตกแล้วก็อัพซับนะครับใครที่อยากได้แพ็คแบบนี้ตอนนี้ผมรับออนเวลาอยู่คุณผู้ชมรับออนเวลาครับผมนะทำคงทำ quest รายวันอะไรเงี้ยรับทำ quest พาร์ทไทยเพื่อจะเอาโทเค็นอ่ะมาแลกแพ็คนี้ใครที่สนใจแพ็คนี้แต่ไม่มีเวลาเล่นสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเลยครับรับออนเวลารับทำ quest พาร์ทล่าสุดพาร์ทใหม่มาใช่ไหมคุณผู้ชมรับทำเช่นเดียวกันครับให้มันรู้ครับผมว่าสายฟรีในเกมอ่ะมันก็อยู่รอดได้ครับคุณผู้ชมและไฟครับผม ที เอส ด้วยอังกฤษ เฮ้ยแพงแน่ผมบอกเลยอาร์เซนอล อังกฤษอาร์เซนอลดีแค่ไรโอ้โหไม่ใช่บวกห้า <laughs> เป็นบวกสามแต่เซตนี้ได้ล้านห้าครับ ดีแค่ไรออกมาเป็นการ์ดถึงสามคุณผู้ชมครับห้าแสนตรงนี้ครับซาดิโอมาเน่สามแสนครับผมนะคาบาคาวแปดหมื่น มีบิชคอฟเหรอ นะครับออคัมโพสครับผมนะโลคาเตลี่ประมาณนี้เลยครับแต่รวมๆกันเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านครับส่วนการลุ้นบวกแปดตรงนี้ผมจะมาเปิดพร้อมกับไอ้ตัวลุ้นบวกแปดอีกตัวหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรับแพ็คมาก่อน โอเคไหมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาตังค์เพิ่มตรงนี้ด้วยนะตังค์อีก หกแสน เอ็ม โอ้โหบอกเลยว่าร่ำรวยยังไงได้เสริมแน่ครับคุณผู้ชมคลิปนี้แล้วก็มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการันตีบวกห้าก่อนใบนี้คิดว่าน่าจะไฟมักจะออก ที เอส ไม่ก็ แอล อี นะครับผมเปิดมาสาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี เนี่ยออกสองคลาสนี้เท่านั้น คลาสอื่นไม่มีเลยคุณผู้ชม เอ้า กูไม่น่าถามหาคลาสอื่นหรอกนะ <laughs> โอ้โหนี่แย่สุดเลยครับ โอ้โห หมื่นเก้าโอ้โหนี่ทุเรศสุดแล้วนะตั้งแต่เปิดมาคุณผู้ชม ไม่คิดว่าจะมีไม่ไฟด้วยครับคุณผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับผมนะระหว่างใบที่เกมแจกเพื่อฉลองแชมป์ครับกับใบที่เราเล่นมาเนี่ยครึ่งเดือนเพื่อแลกมามาดูว่าใบไหนครับจะคุ้มกว่ากันคุณผู้ชมสองใบครับอย่าลืมนะเข้ามาฝากกดไลค์หน่อยครับใครอยากได้แพ็คนี้มาเปิดก็ทักมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับมา แพ็คนี้คือแล้วแต่ดวงนะแต่ผมคิดว่าก็คงจะต้องไฟเหรอมั้ง ขอสักล้านหนึ่งมะไม่ก็มิลาน ไฟก็ผมอยู่ที ฝรั่งเศสครับกองหน้าเอ็มบัปเป้โอ้ไม่ใช่ ชิลู แต่บวกแปดสองล้านแปด โอ้ถ้าเป้มานะคุณผู้ชมโอ้โหใบแม่งโคตรกาก อันนี้จากพาร์ทไทยครับผมนะใครที่สนใจครับมาลุ้นแบบเนี้ย นะครับเอ็มบัปเป้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ <laughs> โอ้โหถ้าออกบัตริดนะมึงเอ้ยเพราะเอ็มบัปเป้กองหน้าใช่ไหมปีเนี้ย นะครับ สองจุดแปด ล้านล้านครับแล้วก็อัลนาโตวิชครับฉลองจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟันกำไรครับผมนะเชียรูเนี่ยผมขายสูงนะราคาคือแบบว่าเคยดันไปถึง สามจุดเจ็ด ด้วยครับคุณผู้ชม ถ้าขายสามล้านออกผมก็คุ้มละไอ้ตัวนี้ผมให้อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรอ ผมขอ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วกัน ห้าแสนสี่ อะลดให้ครับ ถ้าไม่ออกค่อยมาต่ำแล้วกันครับไม่ก็ ห้าแสนถ้วนคุณผู้ชมซาดิโอมาเน่ครับมาเน่ผมขอต่ำนะคุณผู้ชมฮะ จะได้ออกแบบว่าไวๆหน่อยที่เหลือเดี๋ยวขายราคาปกติก็ได้ครับเพราะหลักแสนหลักๆเนี่ยมีแค่นี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราฟันกำไรไปอีกนิดนึงครับ หกแสนเก้าหมื่น เอ็ม ครับเพียงแค่ตัวหลักๆขายออกปุ๊บน่าจะได้เสริมไม่ยากครับสำหรับกองหลังของเรานะครับ
A few moments later.
มาเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งาน เอส วี พี กันครับผมนะจากนั้นเดี๋ยวไปฟันกำไรกันคุณผู้ชมอ่าที่จริงมันตัวไหนก็ได้เนาะมันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมรับของ Battle Pass มาแล้วกันครับ สำหรับ เอส วี พี อ่ะที่จริงวันนี้ผมมีการ on ไปแล้วแต่ยัง on ไม่ได้เสร็จครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเปิดใช้งานแล้วก็เดี๋ยว on ไปคือเสียสละไปหนึ่งอันนะครับที่เหลือก็ค่อยมารับครับผมสอง สี่ หก แปดน่าจะอยู่รอดอีกราวๆประมาณ แปดถึงสิบ วันครับแล้วก็โทเค็นเขียวตอนนี้เหลือสามเหรียญนะครับก็เดี๋ยว on พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้ใช้งานเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้เพิ่มหรือเปล่าส่วนไอ้ตัวโทเค็นตรงนี้โอ้โหแพ้ครับ <laughs> ไอ้เราก็แบบว่าเฮ้ยเกมรุกมันต้องชนะดิวะโอ้โหสุดท้ายเกมรับโอ้โหเซ็งมากครับก็เลยน่าจะอดของรางวัลละคุณผู้ชมแล้วก็แถมอีกสักหน่อยครับก่อนจะไปฟันกำไรเนี่ยเราต้องมาเช็คประวัติการเติมก่อนครับอย่างที่ผมบอกครับไอ้ตัว Membership เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนจะรีหนึ่งครั้งครับคือปกติไอ้ตัว Privilege ตัวเก่าเนี่ยมันจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนใช่ไหมครับ คือมันก็จะมีการทำคลิปง่ายหน่อยครับ แต่ตรงนี้หมายความว่าคลิปเนี่ยต้องมา หนึ่ง เดือนต่อ สอง คลิปนะครับ ก็จะเป็นต้นเดือน หนึ่ง คลิป แล้วก็จะเป็นแบบว่าสิ้นเดือนอีก หนึ่ง คลิปครับ เพื่อที่จะแบบว่ามาเปิดตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูว่าเฮ้ย ไอ ดี ของเราเนี่ยไม่มีการเติมแม้แต่บาทเดียวจริงๆครับ ที่จริงผมก็มั่นใจว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเชื่อครับ แต่เผื่อแบบว่ามีใครผ่านเข้ามาดูอะไรเงี้ย จะได้ดูว่าเฮ้ย ไอ ดี เนี้ยเราทำสายฟรีแบบว่าจริงๆเลยนะครับมาเดี๋ยวรับตังค์กันนะผมนะตอนนี้โอลิเวชิลูขายออกเรียบร้อยครับ ชิลูของเราเอาสักประมาณมันห่างกันแสนหนึ่งใช่ไหมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับดีแคนไรท์ยี่สิบนะครับ แล้วก็ไอตัวมานี่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่ำกว่าแสนเนี่ยโอเคเอา สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ โอเคนะครับ ส่วนไม่ถึง ห้าหมื่น ก็ไม่ใช้คุณผู้ชมครับ คูปองค่อนข้างหายากครับ สามจุดสาม ล้านล้าน คุณผู้ชมรับมันเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ตรงนี้เรามี เก้า ล้านเย็ดเข้ตังเรามี เก้า ล้านครับ โอ้โห หาได้จากไหนครับเนี่ยสายฟรีนะครับ เก้า ล้านเนี่ยเสริมได้ หนึ่ง คนแน่ๆแล้วก็คือมัลดินี่ใช่ไหมครับ โอ้แต่ออกไปแล้วครับ ล่าสุดมีคนขายแต่ผมไม่ได้ดึงไว้ด้วยความที่เงินยังไม่ได้รับครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีขายผมเอามัลดินี่ก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามัลดินี่น่าจะค่อนข้างสำคัญ ผมไม่ตั้งสูงคุณผู้ชม ขอ หกจุดห้า นะครับอ่ะใครอยากขายก็ขายมาเลยครับ ราคาซื้อขายล่าสุดเนี่ย หกจุดสาม เองนะครับ เพราะฉะนั้น หกจุดห้า เนี่ยสูงกว่าปกติเยอะแล้ว ใครอยากขายเทลงมานะครับ ส่วนในตัวเดซายี่เนี่ยคลิปหน้าคิดว่าไม่น่ายาก
A few moments later.
ได้มาเรียบร้อยครับผมสำหรับเปาโลมัลดินี่ครับ หกจุดห้า ล้านล้าน คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย สี่ ล้าน ห้า ล้านประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้เหมือนราคานักเตะมันมีการแบบว่าแหมทะยานพุ่งขึ้นพอสมควรครับ ก็ตามเลทตามกิจที่มันแบบว่าแจกมาเยอะนั่นแหละคุณผู้ชมผมว่านักเตะราคาขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ มาเดี๋ยวรับมาก่อนครับผมนะ เท่ากับว่าตอนนี้เราเหลือแค่สองตำแหน่งเท่านั้น คือถ้าจบตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะปิดเลยไหมสำหรับซีรีส์สายฟรีอะเพราะตอนนี้มันมีฟูลทีมชาติไทยเข้ามาด้วยแล้วคุณผู้ชม มันทำให้ผมแบบว่า <laughs> เหนื่อยในการออนแบบว่ามากๆเลยนะครับ ก็ซีรีส์มันเยอะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตัดจบสักอันสองอันก็ไม่น่ามีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวติ๊กออกมาก่อนครับผมอู้ซื้อขายล่าสุด เจ็ดจุดหนึ่ง เลยเหรอ แพงเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีคนรับ หกจุดหก นะครับ เราถือว่าเราได้ราคาค่อนข้างดีคุณผู้ชม อ่ะแล้วก็จะเหลือไอ้ตัวเดซายี่ครับ โอ้โหล่าสุด เจ็ดจุดหก ล้านล้าน เจ็ดเค ตอนแรก หกจุดห้า ครับ ราคาสูงผมจำได้นะ โอ้โห นี่คือผ่านไม่ถึงวันแต่ก็หลายชั่วโมงอยู่คุณผู้ชม ผมอัดล่าสุดก็รวบรวมประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงประมาณนี้ อ่ะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมในคลิปนี้ไม่มีไฮไลท์เหมือนเดิมครับ แต่ก็ถือว่าใกล้จะจบ ใกล้จะได้รีวิวนะฮะสำหรับสายฟรี ไอ ดี นี้ครับ คือมูลค่ามันก็ไม่ได้เยอะมากคุณผู้ชมครับ เพราะตอนนี้ที่เยอะที่สุดอะ ไอ ดี ที่ดวงดีที่สุดก็คือไอ้ตัวหมักเซย นะเมื่อก่อนตัวนี้เคยดวงดีแต่ต้องใช้คำว่าเคยคุณผู้ชมเพราะตอนนี้คือเปิดอะไรก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่คุณผู้ชมฮะอ่ะประมาณนี้ผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าหวังว่าจะได้เสริมครับตังค์เราเหลือตอนนี้ สองจุดเจ็ด นะครับยังไงต้องหาตังค์ให้ได้สักประมาณ ห้าหก ล้านน่ะถึงจะได้เสริมอีกสักหนึ่งตำแหน่งจากนั้นค่อยมาปิดสำหรับโรนัลดินโญ่ตัวนั้นน่ะน่าจะยาวๆเจอกันใหม่คุณผู้ชมครับไปแล้วสวัสดีครับ